ครับสวัสดีครับ
จากตอนนั้นนะคะ
วันนี้ก็ ทำการตรวจเช็ครถนะครับ ที ดี ไอ นะตอนนี้ Volkswagen นะ ที ดี ไอ รถของทางช็อปเราเองนะฮะ ก็สแกนพบว่ามีเซ็นเซอร์ ABS เสียนะฮะ เครื่องสแกนของที่ช็อปเราก็สามารถที่จะระบุ จุดเสียได้เลยนะครับทำให้เราไม่ต้องไป เปลี่ยนอะไรแบบ เหวี่ยงแหนะฮะไล่เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะบานปลายนะครับ ที่เห็นตรงหน้านี้ก็คือเซ็นเซอร์ ABS นะฮะ ตัวเล็กนิดเดียว เป็นพันเลย <laughs> นะครับ อะไหล่โฟล์กแพงจริงๆนะฮะเป็นจุดจุดอ่อน อย่างหนึ่งที่ราคาอะไหล่แพงมาก แพงมากจนรถดีๆเนี่ยมันมันคนเขาทำต่อกันไม่ไหวนะฮะ มันก่อนก็เพิ่งไปซ่อมมานะ coupling ไดชาร์จ หรือว่าจะเรียกสั้นๆก็เป็นผู้เล่ไดชาร์จนั่นเองนะ หลักหมื่นเลยนะครับ แพงมากนะครับ ถ้าไม่มีกำลังนะครับ ก็คงซ่อมไม่ไหวนะ หลายๆคนก็ขายทิ้งกัน อันนี้ก็ จะ จับสัญญาณนะที่ล้อล้อหลังนะฮะ ถ้ามันหมุน โดน การเบรกแล้วมันล็อกนะฮะ ตัวนี้ก็จะส่งสัญญาณไปให้ปั๊ม เอ บี เอส ทำงานนะครับ นี่เราก็ทำการทำการเปลี่ยนนะครับ อะไรก็ดูดีๆนะครับ มีของแท้ของเทียมนะครับ ราคาก็ ต่างกันเยอะนะ แต่ผมโดนโดนเปลี่ยนมาเนี่ย โอ้โห ราคาของแท้เลยนะ แต่ว่าเราไม่รู้ว่าเราได้ของแท้หรือเปล่า <laughs> นะครับ ตอนที่เราไปทำครั้งแรกนะ โอ้นั้นนั้นฟันหน้าดูเลยนะครับ ก็ทำอะไรก็เอาพอดีพอดีนะครับ อะไรบวกสัก มีสักเท่าไหร่อ่ะยี่สิบสามสิบเปอร์เซ็นต์ผมว่าก็ไม่น่าเกลียดนะครับ ก็ไม่น่าเกลียด บวกค่าแรงอีกนิดหน่อยนะครับ ไปครับลงมือ ไปดูใต้ท้องรถกัน ครับมาดูต่อใต้ท้องรถนะครับ เซ็นเซอร์ ABS นะฮะก็จะจับสัญญาณนะครับ การหมุนนะครับที่ล้อหลังนะครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ของใหม่กับของเก่านะครับ ก็ต้องอาศัยเครื่องมือในการ วิเคราะห์นะครับ เสียบปลั๊กแล้วเขาก็จะแจ้งเราว่าเออเซ็นเซอร์ตัวไหนมันเสีย นะครับ แล้วก็ติดตั้งตัวใหม่เข้าไปนะครับ จะมาเช็คระบบกันอีกทีหนึ่งนะครับว่า มี มีอะไรที่เราจะต้องซ่อมบำรุงอีกนะครับอันนี้ก็เราเปลี่ยนเซ็นเซอร์ไปเรียบร้อยนะมาเช็คดูว่า เปลี่ยนแล้วหายไหมนะครับ เครื่องวิเคราะห์ของทางช็อปเรานะฮะก็สามารถที่จะ ลบวิเคราะห์ เรียกได้ว่าครอบคลุมทุกรุ่นเลยก็ได้นะครับนี่รถรถผมเองนะมีใคร error เยอะเยอะกว่าผมอีกไหม <laughs> ก็มีเมนูช่องย่อยๆนะวิเคราะห์ได้ เป็นข้อๆเลยนะครับความเร็วนะ Start Wheel ปิด Encoder นะล้อหน้าล้อหลังซ้ายขวาสี่ล้อเลยอันนี้มันแจ้งนะครับขวาหลังนะครับเราทำการลบไปก่อนนะครับก็ ทำการกด เคลียร์นะครับ clear code error นะครับ อันนี้ก็ลูกค้าที่มาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกับทางช็อปของเรานะก็จะ สามารถที่จะสแกนแล้วก็เคลียร์ค่า error ได้ตรวจเช็ควิเคราะห์เบื้องต้นได้นะครับว่ารถของท่านมี ตรงไหนที่เราจะต้อง อ ดูแลรักษาเป็นพิเศษนะมีเซ็นเซอร์ตรงไหนเสียนะครับ สมัยใหม่ก็ทำงานด้วยเครื่องมือนะครับไม่ใช่แบบไล่เปลี่ยนไปเรื่อยเปื่อยนะครับเปลืองตังค์นะครับ รถมันก็ไม่ใช่ราคาถูกๆอะไรก็ไม่ใช่ราคาถูกๆนะครับเพราะฉะนั้น ก็ต้องดูแลนะครับด้วยเครื่องมือนะครับ ก็ เคลียร์โค้ดเรียบร้อยนะครับก็ยังเหลือค้างอยู่ตัวหนึ่งนะอันนี้ ต้องเข้าไปดูว่ามันเป็น เซ็นเซอร์อะไรนะฮะเพราะว่าบางจุดมันก็ปล่อยทิ้งไว้ก็ได้นะครับไม่จำเป็นที่เราจะต้องแบบว่า เปลี่ยนเพราะว่าบางทีมันก็แพงเกินไปแล้วเราก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์จากตรงนั้นนะฮะเอาเป็นว่าตรงนี้ผมเดี๋ยวผมจะ ลองมาดูทีหลังอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ อันนี้หน้าปัดก็ไฟก็ปกติแล้วนะครับไม่มีอะไร นะครับ ก่อนตัวไดชาร์จเสียนะครับมาไม่ไม่ชาร์จนะครับแล้วก็แอร์ก็ไม่ทำงานไปด้วยนะครับอันนี้ก็ซ่อมบำรุงเรียบร้อยนะหมดไปหมื่นกว่าบาท ตัวเบาหวิวเลยนะครับมันดูแลตรวจสอบนะครับรถ Volkswagen นะครับราคาสี่ล้านนะครับแล้วเราได้ใช้ในราคา นะสองสามแสนเนี่ยนะมาซ่อมบำรุงมันขึ้นมานะ ประมาณสัก สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ผมว่ามันก็ยังน่าใช้อยู่นะครับก็ต้องมีกำลังใจนิดหนึ่ง นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับเปลี่ยน เอ บี เอส นะเซนเซอร์ เอ บี เอส ล้อหลังนะครับ จากการวิเคราะห์ของเครื่องวิเคราะห์นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ